อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox นั่นหมายก็อยู่กับใน Modpack ที่มีชื่อว่า World of Dragon ภาคที่ 2 กันอีกเช่นเคยนะก็ในคลิปนี้ ผมก็จะมาทำการผสมพันธุ์มังกรน้ำแข็งแล้วกันนะในคลิปนี้นะก็มาอยู่ที่ biome น้ำแข็งนะ biome หิมะนะฮะก็เนี่ยผมก็ได้เป็นมังกรน้ำแข็งตัวใหญ่มา 2 ตัวฮะเป็น stage ที่4นะฮะแล้วก็ตัวนี้คือเป็นตัวเมียหรือเปล่าฮะโอเคเป็นตัวเมียฮะไอตัวนี้ นี่ไงแล้วก็ตัวนี้คือตัวผู้ฮะ โอเคผมก็จะไปทำการหาดอกไม้นะฮะ Frost Lily แล้วกันนะ เดี๋ยวต้องเดินไปฮะเอามังกรตัวใหญ่ไปเล่นแล้วกัน โอเคฮะมีไหมเนี่ยแถวนี้ ตรงนี้มีไม่เอ่ยดอกไม้ เดี๋ยวหาก่อนฮะ <laughs> มังกรมันตัวใหญ่เกินอ่ะมันหาไม่ค่อยเจอฮะ ก็คลิปนี้คือมาอัดคลิปตอนเช้าเลยฮะก็ถ้าเกิดมีเสียงลมเข้ามาก็ขอโทษกันด้วยครับเพราะว่าตอนนี้คือลมที่บ้านพัดแรงสุดๆเลยฮะ ช่วงนี้คือพายุน่ากำลังแบบจะเข้ามาหรือเปล่าเห็นในข่าวนะฮะ <laughs> นี่ผมเจอแล้วว่ะนี่ฮะดอกไม้สี สีน้ำเงินสีฟ้าเนี่ยฮะ โอเคเก็บมาก่อนฮะ คือ Frost Lily อ่ะแล้วก็ตรงนู้นอีก โอ้มันเกิดติดกันระบาดตรงนี้มันหาง่ายเพราะว่ามันมองเห็นง่ายฮะในนี้มันสีฟ้าฟ้าไง ถ้าเกิดว่าเราขี่มังกรนี่แบบไม่เห็นเลยฮะมังกรตัวใหญ่เกิน stage ที่4โอเคหาต่อฮะต้องการสัก7สัก8อะเผื่อมันจะแบบ <laughs> fail นะฮะเหมือนคลิปที่แล้วคือแบบผมใช้ไปเยอะมากอะ โอเคเก็บมาฮะได้มา3แล้วตอนนี้ ต้องการอีกนะฮะเยอะๆเลย บนนี้มีปะเนี่ยมันต้องมีสิผมเหมือนจะเห็นผมเดินมาทางเนี้ยผมเจออยู่นะ ตรงนี้มีเปล่าไม่มีฮะ เราแบบอาจจะเจอรังมังกรอีกก็เป็นได้นะ ถ้าเกิดดวงดีฮะ มีไหมตรงนี้ เหมือนจะไม่มีฮะ นั้นก็เดินต่อไปแล้วกัน โอเคก็เหลืออีกสักกี่ part แล้วเราถึงจะจบโปรเจกต์นี้ฮะก็เดี๋ยวต้องไปที่ The End ก่อนนะแล้วก็ไปที่ End City ด้วยเฮ้ยมันก็อีกนานนะผมว่า เพราะว่าการที่จะไปหาไอ้ chorus fruit อะไอ้ผลไม้ที่มันใน End City อะผมว่าน่าจะนานน่าดูฮะ น่าจะไม่เกิน25 part หรือเปล่า <laughs> ประมาณนี้ฮะคลิปโปรเจกต์ World of Dragon ภาคนี้ภาคที่2ฮะ เดี๋ยวจะมี mod ที่น่าสนใจมาเล่นให้ดูแล้วกันนะผมก็แบบขอไปรวบรวมก่อน ขอแบบรวบรวม mod ให้เสร็จสมบูรณ์ก่อนแล้วกัน แต่ว่าถ้าเกิดผมจะแจก mod นะผมจะแจก modpack ในนี่แล้วกันนะ ในแชทของไอ้สมัครสมาชิกก่อนนะถ้าเกิดใครอยากได้ก่อนก็ สมัครสมาชิกนะเดือนละ20 บาทนะ โอเคผมว่ามุมมองนี้ผมว่าหาง่ายกว่านะ <laughs> มุมมองไอ้บุคคลที่1เนี่ย เหมือนแล้วแบบขี่มังกรแบบจริงๆนะฮะแบบโคตรเท่เลยนี่ไงเจอแล้ว โอเคมาเดี๋ยวขอทำการตบมาเลยฮะแล้วก็เก็บมา แล้วก็ขึ้นมังกรหาต่อได้มา4อันเองอ่ะมันน้อยเกินไปฮะต้องการเยอะๆเลย ตรงนี้มีไหมเอ่ย มีแต่ดอกไม้ธรรมดาแล้วก็มีเป็นหมีป่ะตรงนี้หมีนะฮะโอเคเราปล่อยไว้ก่อนมีลูกหมีด้วยเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วฮะอยู่ใกล้หมี โอเคโอ้โหแล้วมันไอ้ <laughs> กระดูกไอ้นี่เต็มเลยว่ะกับลูกศรของ skeleton เฮ้ยใกล้มืดแล้วฮะ จะต้องรีบนอนเพราะตอนกลางคืนใน เขตนี้มัน <laughs> monster มันเกิดกันเยอะแบบเพียบเลยฮะ เฮ้ยตรงนี้อีกดีว่าโอเคฮะ มาตบมาเฮ้ยอ้าวผมไปตบโดนมังกร <laughs> ไม่ เลือดลดเยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวเอาเนื้อก่อนเอาเนื้อให้กินก่อนเนื้อผมมีแค่เนื้อแกะย่างว่ะ โอเคเอ้ยเพิ่มเยอะนะเนื้อแกะย่างอ่ะโอเคนอนแล้วมังกรนอนแล้วฮะเราต้องนอน เดี๋ยว monster เกิดเอ้ยไม่ใช่ดิจะวางเตียง ปรากฏขึ้นมังกรเฉยเลยฮะ hitbox มันใหญ่ขึ้นอ่ะมังกรอ่ะมันเลยแบบกดโดนง่าย <laughs> โอเคเช้าแล้วฮะเอาเตียงกลับมาด้วยเก็บมา โอเคฮะเดี๋ยว ได้มา6อันเองอ่ะดอกไม้อ่ะ เดี๋ยวหาต่ออีกสักเล็กเล็กน้อยแล้วกัน <laughs> หาต่ออีกฮะ สัก7อันอ่ะมีปะเนี่ย ตรงนี้อ่ะตรงนี้ก็เป็นอ๋อไอ้ลังโจรนี่หว่าเดี๋ยวไอ้พวกนั้นมันเกิดมากัน โอเคเราอ้อมไปกันแล้วกันได้เวลมาเฉยเลยว่ะ มีอีกไหมฟอสลิลลี่ ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้มีปะเนี่ยอันนี้มันน้ำแข็ง <laughs> ด้านบนอ่ะด้านบนมีปะ เหมือนจะไม่มีฮะ ไม่มีแค่นี้เหรอนี่ไงเจอแล้วโอเคลงไป7อันนะฮะตบมาเอ้าผมตบโดนมังกรอีกอะ <laughs> ไม่ ต้องจอดไกลๆแล้วอ่ะมังกรเนี่ย โอเคตบมาฮะเก็บมาเลยได้มา7ดอกแล้วตอนนี้ <laughs> แล้วก็ให้เนื้อกินก่อนมังกร เลือดเต็มฮะ308ป่ะ มีอีกไหมเนี่ย <laughs> อยากได้อีกอะ ตรงนี้มีไหมเอ่ยโอ้โหแม่งมองยากมาก <laughs> มองโคตรยากอะถ้าเกิดเป็นมุมมองเนี้ยมันมองยากอยู่แล้ว น่าจะไม่มีแล้วฮะผมว่าพอแล้วกันนะเอาแค่7ดอกนี่แหละก็พอแล้ว <laughs> น่าจะพอแล้วฮะประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะไปทำการคราฟกันดีกว่าเอามังกรไปด้วยฮะไป เอามาไว้ตรงนี้แล้วกันประมาณแถวตรงเนี้ย จอดมาตรงนี้เลยข้างๆกันฮะไปเดี๋ยวไปทำการคราฟก่อน แล้วก็ให้นี่กินนะโอเคขึ้นขี่เลย <laughs> แล้วก็ให้มังกรตัวนี้กินด้วย ให้มันกินให้หมดนะไอเนื้อซอมบี้นี่มันแบบ <laughs> มันเยอะเกินไง โอเคแล้วก็ต้องทำเป็นไอ้ชามฮะ ผมมีไม้อยู่ในตัวนะ โอเคเดี๋ยวต้องคราฟเป็นไอ้เนี่ยเตาก่อนไอ้เตาเลย <laughs> คราฟเป็นโต๊ะคราฟก่อน พูดอะไรไว้เนี่ย <laughs> นะโอเคมาวางไว้ตรงนี้แล้วกันแล้วก็ทำเป็นชามมาทำเป็นชาม ประมาณนี้สัก8แล้วกันนะสัก8แล้วก็ วิธีการ craft เป็นไอ้นั่นแบบไหนวะเนี่ยผมก็ลืมฮะ มันต้องใช้ไอ้ prismarine นะอันเนี้ย นี่ฮะเนี่ยไอ้ prismarine อันเนี้ยต้องใช้ด้วย โอเคก็ทำการ craft มาเลยฮะ ได้มา7อัน ประมาณนี้ฮะ ผมว่าพอแหละ7อันอะ แต่ต้องแยกกันบ้าง <laughs> ต้องแยกกันก่อน แบบนี้ฮะ แล้วก็ผมต้องไปผสมพันธุ์ไกลๆจากตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวบ้านพัง เป็นบ้านพักชั่วคราวฮะในเขตไบโอมหิมะนะตรงเนี้ยผมสร้างเอาไว้ฮะ สร้างไว้แบบหลังเล็กๆเพราะว่าถ้าเกิดหลังใหญ่มันสร้างนานเกินไป <laughs> อย่างหลังไอ้นั่นน่ะไอ้หลังหลักอ่ะก็คือผมสร้างโคตรนานอ่ะแต่ว่าหลังนี้คือสร้างแค่30นาทีฮะ ไอ้หลังนั้นคือสร้างตั้ง1ชั่วโมงกว่าๆ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปแถวไหนดีฮะผมว่าแถวตรงนี้ดีกว่ามะ ตรงนี้จะ work ไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะทำลายภูเขาตรงนี้มันจะ lag บล็อก lag ผมว่าด้านบนดีกว่า เพราะว่ามันชอบบินแล้วก็มันชอบแบบเดินไปทั่วฮะมังกรถ้าเกิดเราตั้งไว้แบบ wandering อ่ะ โอเคทำการ spawn มาเลยแล้วก็ตรงนี้เอ้ยกดขึ้นขี่แล้วอ่ะ <laughs> hitbox มันใหญ่มากอ่ะมังกรตัวใหญ่ มาเดี๋ยวทำการสั่งให้มัน wandering ก่อนแล้วกัน โอเคประมาณนี้ฮะ โหหนังสือเป็นตัวสีขาวแม่งกลืนกับหิมะเลย <laughs> โอเคทำการให้ที่กินแล้วก็อันนี้อีกนะฮะประมาณนี้ แล้วก็ไงต่อ อ้าวเฮ้ยทำไมมัน <laughs> นิ่งเลยอ่ะเอ้า ทำไมยืนนิ่งแล้วมันต้องเดินไปเดินมาสิ ยังไงเนี่ยบั๊กหรือเปล่า <laughs> บั๊กอีกหรือเปล่าฮะ โอ้ไม่นะต้องดันตัว ไงต่อ <laughs> ไงต่อเนี่ย ผมว่าน่าจะบั๊กแล้วหรือเปล่าฮะสภาพนี้เดี๋ยวต้อง reset ใหม่ปะเอาหายไปแล้วหัวใจ ผมว่าต้อง reset ใหม่ว่าต้องเก็บเข้าใหม่อีกแล้ว เนี่ยมาชอบบั๊กแบบนี้ฮะในเวอร์ชันนี้ โอ้โหโคตรสุดเซ็ง ไม่มีไข่อ่ะ โอเคเดี๋ยวทำการเก็บก่อนเลย โอ้แม่งเสียไปอีก2นะฮะโอ้ย เนี่ยมันชอบแบบนี้แหละนะฮะ <laughs> มันชอบ fail ต้องทำแบบเยอะๆอ่ะผมแนะนำถ้าเกิดใครแบบ <laughs> ใครเล่นตามอ่ะแบบอย่าทำน้อยนะไอ้พวกนี้ต้องทำเยอะๆโอเคเดี๋ยวให้แค่ตัวเมียแล้วกันนะ ไงต่อฮะ เอ้ยยังไงได้ฮะได้นะได้มันต้องให้แค่ตัวเมียก็ได้นี่หว่า เราไม่จำเป็นต้องให้ตัวผู้นะฮะให้แค่ตัวเมียก็พอแล้วนะฮะ ก็ถือว่าดีเลยมาเดี๋ยวเก็บก่อน เราก็ได้ไข่มังกรน้ำแข็งมาอีกตัวหนึ่งแล้วตอนนี้แล้วก็ขอทุบนี่ก่อนแล้วกันนะอ๋อมันก็เป็นบล็อกไอ้ขนแกะนี่หว่า มันก็เหมือนกับมังกรไฟนี่หว่านะฮะ มีเป็นบล็อกขนแกะล้อมรอบแล้วก็เป็นบล็อกไอ้หญ้าสีน้ำตาลน้ำตาลน่ะตรงกลางนะฮะ ก็ถือว่าได้อยู่นะเดี๋ยวขอทำเป็นปกคลิปตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวขอจัดฉากแป๊บนึงฮะต้องทุบน้ำแข็งออกก่อน ทุบไปทุบไป โอเคฮะมันคือสีอะไรวะเนี่ยมังกรตัวนี้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันฮะ โอเคทุบไปก่อนมันคือสีอะไรโอเคเก็บมาสิ อ๋อมันคือสีอันนี้นี่หว่าสีน้ำเงิน ผมก็มีแล้วฮะไอ้สีนี้ <laughs> มันจะสุ่มสีให้นะ โอเคผมเหลืออีกเยอะเลยฮะไอ้ชามอันนี้ นั้นก็ผสมต่อแล้วกัน มันจะผสมกันต่อได้ป่าวะเนี่ย ผมว่าได้แหละ เฮ้ยอย่าบินอย่าบินอย่าบินเดี๋ยวก่อนนะ เอาขุยมาโอ้ผมเตรียมขุยมาด้วย เฮ้ยเอาค้างค้าง <laughs> โอเคลงมาเลยฮะนั่นแหละ โอ้เมื่อกี้คือบินเฉยเลยฮะเฮ้ยตัวนี้มีดอกฟอสลิลลี่อีกนี่หว่า เดี๋ยวให้ตัวเมียฮะแล้วก็ต้อง spawn ตัวผู้มาเฮ้ยลงมาก่อน <laughs> อย่าเพิ่งบินไปโอเคตัวผู้มาแล้วฮะ แล้วไงต่อฮะมีลูกหรือยังโอเคมีแล้วฮะหรือเปล่าโอเคมีแล้วมีแล้วเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนอันนี้ก็เก็บก่อน <laughs> reset ใหม่นี่ฮะ อันนี้ไข่สีอะไรนะเฮ้ยนี่มันไอ้สีอะไรปะไอ้สีหิมะหรือเปล่าฮะ เดี๋ยวขอทุบนี่ก่อน โอเคทุบไปทุบไปฮะ มันคือสีอะไรเนี่ย โอเคขอดูซิมันคือสี blue เป็นสีหิมะแบบโคตรสวยเนี้ย เก็บไปก่อนฮะ ผมว่าต่ออีกแล้วกันนะ <laughs> ต่ออีกต่ออีกต่ออีกปั๊มไข่มังกรฮะ มาเดี๋ยว เตรียมเป็นชามมาสักหนึ่งนะฮะ แล้วก็ทำการ spawn ตัวเมียตัวเมียนี่ป่ะโอเคอันนี้ฮะ โอเคมาเลยแล้วก็ให้ไป แล้วก็ตัวผู้ป่ะ รอฮะรอฮะรอฮะ รอดับไข่นี่ไงไข่เกิดมาแล้วตัวเดิมเลย <laughs> ตัวสีเดิมเลยฮะโอเคเก็บก่อน มาเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เสียงซอมบี้หรือเปล่า โอเคขอทบแป๊บนึงนี่ไงซอมบี้ฮะ อยู่ใต้ดินแน่ๆเลยซอมบี้เนี่ย โอเคเก็บมาชึบ สีเดียวกันเลยนะฮะ <laughs> ได้ตัวซ้ำมาแต่ก็ไม่เป็นไรฮะได้สีซ้ำ เหลืออีก2ชามอ่ะ โอ้ยได้มา4ได้มาสัก5ฟองวะเนี่ยถ้าเกิดรวมกันอะโอเคให้ไปนะตัวเมียแล้วก็ตัวผู้ มา รอ เรียบร้อย เก็บก่อนเฮ้ยจะไปขึ้นคีย์ทำไมอีก <laughs> จะเก็บอ่ะเอ้ยเอ้า ต้องกดย่อมันชอบบั๊กแบบนี้ฮะชอบบั๊กการเก็บมังกร โอเคเรียบร้อย มาเดี๋ยวเฮ้ยนี่มันสีขาวเลยปะเนี่ยไข่สีขาวแล้วฮะ ใช่ปะนี่ไงสีขาวจริงด้วย <laughs> เฮ้ยไอสีขาวนี่สวยนะ โอเคอีกหนึ่งชามมาเดี๋ยวสปอนตัวเมียก่อนตัวเมียปะอันนี้ไม่ใช่อันนี้ตัวผู้นี่ไงตัวเมียอยู่ตรงนี้ โอเคออกมาเลยแล้วก็ให้ไปฮะ แล้วก็ตัวผู้เอ้ยอย่าเพิ่งขึ้นขี่โอเคเรียบร้อยมา รอฮะรอฮะรอฮะ เรา drop ไข่เรียบร้อย drop ไข่แล้วเฮ้ยอย่าบินอย่าบิน <laughs> อย่าเพิ่งบินสิโอเค drop ไข่แล้วฮะเดี๋ยวขอเก็บก่อนเก็บไป แล้วก็ตัวผู้ไอตัวนี้ เก็บมาก่อนเรียบร้อย เฮ้ยเป็นสีเดิมอีกปะเนี่ยเป็นสีขาวหรือเปล่า โอเคทุบมาฮะ ดูสิ สีขาวโอ้โหได้ตัวซับมากันเยอะมากเลย <laughs> ได้สีซับมา โอเคแต่ก็ได้อยู่วะเราก็ทำการผสมพันธุ์นะมังกรน้ำแข็งเสร็จสิ้นแล้วแล้วก็ผมต้องการเอาดอกนี้มาก่อนเก็บมาเรียบร้อยฮะ โหของนี่เต็มเลย <laughs> ของนี่เยอะเลยฮะในตัวเอาบล็อกขนแกะวางแม่งเลย เรามีเยอะแล้วบล็อกขนแกะเราฟาร์มได้แบบง่ายๆอยู่แล้วบล็อกขนแกะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเอามังกรเอานั่งก่อนสั่งให้นั่งก่อนแล้วกันแล้วก็อีกตัวหนึ่งฮะตัวเมีย ต้องสั่งให้นั่งด้วยประมาณนี้ ไอ้นี่มันตัวผู้ดีกว่า โอเคเราขี่ตัวผู้ไปฮะ ผมว่าเวลามันเหลือเฟือว่ะคลิปนี้เดี๋ยวขอผมว่า <laughs> ไปทำลายไอ้รังโจรอีกดีกว่าว่ะโดยใช้มังกรน้ำแข็งตัวใหญ่ตัวนี้ไปฮะ โอเคตัวเมียออกมาก่อนละกันประมาณนี้ ผมว่าตัวเมียไปเล่นดีกว่านะฮะเป็นตัวสีขาวเลยแบบขาวไปเลยอะ โอเคเดี๋ยว ก่อนนะผมเอาของไปเก็บก่อนแล้วกันของก็เยอะในตัว เดี๋ยวของเก็บแป๊บหนึ่งนะตอนนี้ เอาไอ้ดอกนี่เก็บไปแล้วก็อันนี้เก็บไปฮะไอ้พิสมารีนนี่เก็บไว้ในแดนหิมะเลยแล้วกัน แล้วก็ไข่นี่เก็บไว้กับตัวก่อนแล้วกัน โอเคประมาณนี้ฮะ ป้าเดี๋ยวเราไปทำการไปถล่มรังโจรกันอีกแล้วกันนะโดยใช้มังกรน้ำแข็งตัวนี้ไปฮะเป็นตัวเมียป่ะ let's go เลย มันเกิดแบบเรื่อยๆฮะตรงนี้ นี่ไง มันเต็มเลยพวกพิเลเจอร์กัดไปเลยกัดไปฮะ ไม่ตายแบบมันกัดไม่ตายฮะ ต้องจะน้ำแข็งแล้วพ่นไปเลย <laughs> พ่นใส่ไปเลยนั่นแหละโอ้โหแหลกแหลกแหลกมากแหลกมาก แต่ก็ได้อยู่ มา พวกนายโอ้โหเต็มเลยว่ะตรงนี้ พ่นไปเลยแจกความเย็นนะฮะแจกไอเย็น ช่วงนี้ร้อน พ่นไปตาย เรี <laughs> ยบร้อย โคตรสะใจอ่ะเล่นมังกรแบบสะใจมากอ่ะ พ่นเข้าไปมันต้องมีการชาร์จเนี่ยมันชาร์จนานนะมังกรอ่ะ เป็นน้ำแข็งนะตรงนี้ โอ้ยไข่ไม่ยิงไข่ไม่ยิง ไอตัวนี้หรือเปล่าไอตัวหัวหน้า ตาย ตายให้หมด แล้วก็อีกตัวนึงตรงนู้นตรงนู้นถือคอสโบอยู่ฮะ อุ้ยด้านหลังมาได้ไงน่ะเพิ่งเกิดมาหรือเปล่า ตัวหัวหน้า <laughs> ตายฮะอุ้ยใครยิงใครยิงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แข็งมาเลยโดนมันโดนแล้วแข็งเลยฮะแบบแข็งทื่อเลยแล้วก็โดนไอ้ลมหายใจมังกรอ่ะ ซึ่งดีมากมังกรหิมะมังกรน้ำแข็งนะ มาตรงนี้อีกตัวหนึ่งโดนโดนโดนทั่วโดนทั่ว แจกไอเย็นนะแจกไอเย็น วันนี้มาแจกไอเย็นคลิปนี้ ไอตอนนั้นคือแจก <laughs> สายฟ้าปะ อันนี้คือแจกไอเย็นนะ โอ้ยใครมึงอะไรเนี่ยตรงไหนวะตัวนี้ปะเนี่ย แช่แข็งกระท่อมแล้วพังมาเลย <laughs> กลายเป็นน้ำแข็งไปเลยฮะ เฮ้ยแล้วใครยิงอะไรหรือเปล่าเมื่อตะกี้นี้โอเคเดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมมองก่อนฮะ เป็นมุมมองนี้นี่แหละเล่นง่าย แช่ไปเลยโอ้โห โคตรสะใจเลยเล่นแบบเนี้ย มาอยู่ไหนกันอยู่ตรงนี้ไง กัดกัดกัดเลยตายเรียบร้อยฮะ เว้ยแบบนี้เห็นง่ายมากเห็นง่ายมากเห็นโคตรง่ายกัดกัดตายเรียบร้อยตัวนี้อีกอย่ายิงอย่ายิง เหมือนมีเสียงเฮ้อเฮ้อด้านหลังหรือเปล่า โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้มีบ้างไม่มีฮะ โอเคเรียบร้อยเคลียร์แล้วเอ้ยตรงนี้เพิ่งเกิดโอ้โหมันเกิดกันมาแล้วก็โดนไอ้ น้ำแข็งที่มันแบบเป็นที่แหลมๆอ่ะ <laughs> เด้งไปเด้งมา <laughs> เด้งกันมาแล้วโอ้ย รำคาญนะอย่ายิงสิพวกนาย เดี๋ยวเลือดมังกรมันลดไงมันยิงแรงไงพวกนี้ยิงแรงมาก โอเคพ่นไปเลยพ่นไปเลยนั่นแหละนั่นแหละ <laughs> พ่นใส่พ่นใส่ฮะแต่ว่ามังกรนี่มันสามารถทำเป็นชุดเกราะได้นะแต่ผมก็จะทำดีหรือเปล่านะ แต่มันต้องใช้บล็อกกับเป็นบล็อกพวกบล็อกเหล็กนะฮะเป็นแบบมันใช้เป็นบล็อกเลยในการทำเป็นชุดเกราะมังกรนะ <laughs> เป็นแบบชุดเกราะให้มังกรใส่นะมันใช้เป็นบล็อกก็มาใช้แพงมากนะฮะ เดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันว่าจะทำหรือเปล่าแต่มันทำได้นะถ้าเกิดใครยังไม่รู้มันทำได้นะแต่มันต้องเสียทรัพยากรเยอะมากมาย โอเคนี่พ่นไปเลยพ่นน้ำแข็งไปเลยนั่นแหละแช่แข็งไปเดินช้าเดินช้าติด slowness กันแบบหนักหน่วงนะฮะตอนนี้ แล้วก็ติดเด้งด้วยติดน้ำแข็งเด้งด้วย พ่นใส่เรียบร้อยตาย <laughs> โอ้โหโคตรสะใจอ่ะเล่นมังกรตัวนี้โอเคผมกลับแล้วฮะพอแล้ว ว่าอัดมาน่าจะ20นาทีแล้วหรือเปล่าไม่ก็18นาทีไม่ก็17นาทีอะคลิปนี้ โอเคผมว่าพอก่อนแล้วกัน <laughs> คนอัดคลิปคือเริ่มเหนื่อยแล้วโอเคมันไม่ตามมานะ ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันปกชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย